ผู้ตัวเขาเห็นแนมเห็นหน่วยยาวๆอยู่นี่บ่
เออเออ
เนี่ยเข้าไปโฮมเพีย
บอกว่าหมูโห้ยห้อมนี่
เนี่ยโฮมเพีย
อ๋อพี่
อันนี้มันอาจจะไปพูดทาง
นี่ไปออก
ตรงเขาแนมเบิ่งผักบ้านน้ำไม้หั่นนะบ่
เขาก็ตามไปหาหูดูไปคนนั้น
สิได้ว่าบ้านเขาอยู่ผิดดินนี่
เออบ้านเขาก็อยู่เยอะ
มึงทงอยู่เพีย
เออ
บ้านเขาก็อยู่พ้นพระสมเด็จ
แม่น
มึงทงก็อยู่พี่
โอ้
ทางนี้ไปมันเกี่ยวขึ้นมานี่ มึงคิดว่าเกี่ยวขึ้นมาพักขวามือไปติกๆไปที่
เส้นทางคดเขียวมื้อนี้เข้าป่ามาเก็บสมุนไพรแต่ก็บ่พอสมุนไพรเดี๋ยวก็ได้เฮ็ดมื้อแกงได้เฮ็ดแกงหนึงเนาะเฮ็ดตะงูกำลังออกงามๆเลาะหาสมุนไพรก็บ่พอดอกเดินตามป่าตามภูตามผามีแต่ภูมาลงมาแต่ภูหน่วยนั่นเมื่อกี้นี่ภูหน่วยใหญ่ตอนขึ้นบ่ได้ถ่ายเนาะถ่ายขาลงหึโอ้เราบ่มามันยากเด้อ
นกนี้
โอ้รถคันนั้นมันขี่ที่ของเราเนี่ย
ผจญภัยผจญภัยเข้าป่าคือเก่าเข้าป่าคือเก่าทางรถสิงเขาไปให้ไปสวนเนาะหรือว่าเส้นทางเส้นนี้เขาไปเก็บเห็ดชาวบ้านเขาไปเก็บเห็ดเอารถสิงขึ้นไป คือมาฮอดสวนมันตอนเฮาลงไปคือบ่มีสวนมันซะนะ
ใช่
ตอนเฮารอขึ้นมาคือบ่มีสวนมัน
มีว่า
มันหนาบ่ได้พาสวนมันข้อย
ไก่ลงหนูอ่ะ
เนี่ยรถมาอยู่เนี่ย
อ๋อฮอดรถอ่ะ
เนี่ย
น้องกำน้องกำ
โอ้ยยังไปเนี่ย ลงรถลงไปนี่เลย
ขึ้นพี่เด
อืม
ฮอดรถแล้วฮอดรถแล้ว วาสนาบ่ได้ พอเฮ็ดละโงก อ่ะขอจบคลิปไปแต่เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ